It is impossible
แต่เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
for our sins to be washed away by our sacrifices.
ที่บาปของเราจะได้รับการชำระจากเครื่องบูชาที่เรานำมาถวาย
They were just pointing us to the real thing.
เพราะเครื่องบูชาเหล่านี้เป็นเครื่องหมายหรือเป็นการชี้ให้เราเห็นถึงของจริงที่จะมาในภายหลัง
The real thing we know is Jesus Christ, His sacrifice on the cross, His blood shed for us.
แล้วของจริงตรงนี้เราก็รู้ว่าคือพระเยซูคริสต์แล้วการงานของพระองค์บนกางเขนเลือดของพระองค์ที่หลั่งออกมาเพื่อชดใช้บาปให้กับเรา
I believe that we need to be really grounded in these fundamental doctrines of the Christian life.
ผมเชื่อว่าเราที่เป็นคริสเตียนการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราจำเป็นจะต้องหยั่งรากลึกมีความเชื่อมั่นในพื้นฐานความจริงตรงนี้ของข่าว ประเสริฐ
When we trust in the blood of Jesus Christ and His sacrifice at the cross,
เพราะเมื่อเราวางใจในพระเยซูคริสต์การไถ่ของพระองค์พระโลหิตของพระองค์ที่บนกางเขนนั้น
we can have this assurance in our hearts that our sins have been forgiven.
เราก็สามารถจะมีความมั่นใจลึกๆได้ว่าบาปของเราได้รับการอภัยแล้วอย่างแท้จริง